สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวครับการ์ดที่อยู่ในอีเวนต์ลูกอมดาวครับอ่ะวันนี้เราก็จะมา รีวิวการ์ดสองตัวก่อนครับ ก็คือสายล้มกับสายวิกนะครับ สายล้มอะไรครับก็จะเป็นอ่าดาร์คเรนครับสำหรับสายวิกก็จะเป็นดาร์คซิดครับอ่ะเริ่มแรกเราก็จะมาเล่นดาร์คเรนก่อนครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับดาร์คซิดนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในตาต่อไปเนาะอ่าสำหรับในตานี้เราก็มาดู
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ดาร์คเรนไปก่อนครับ
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
อ่ากับสายล้มละลายนะครับสุดโหด อ่าซึ่งเซตที่ผมจัดมาครับก็จะมีหมวกไทเทเนียมอ่า รองเท้าโล่ครับ มีเจ้าของอาคารหรูหราครับ แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศหรือว่าแปลนยานนั่นเองครับอ่าเซตนี้เลยที่ผมนำมาเล่น สำหรับในด่านลูกกวาดนี้ครับ เมืองค่าปันทามันก็จะค่อนข้างแพงครับอ่ายิ่งเรามีลูกกวาดเยอะ
การได้มาสำเร็จ
เมืองเราก็จะแพงมากขึ้นนะครับ ความสามารถของดาร์เรนก็คือเมื่อตกที่แลนด์มาร์คของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างเครื่องหมายกับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวแล้วก็เรียกครับ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังแถวฝ่ายตรงข้าม
สิบสอง
ที่มีเครื่องหมายครับ ความสามารถที่สองครับอ่า อ่าเป็นโดนก๊อปปี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และก็ตัดเอฟเฟกต์ผลกระทบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่แลนด์มาร์คของเรานะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตัดเอฟเฟกต์ผลกระทบคืออะไร ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่แลนด์มาร์คของเราครับ
สี่
ถ้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราออก อ่า เราก็จะทำลายไอเทมจำกัดของฝ่ายตรงข้ามที่มีอยู่ให้เหลือศูนย์ทันทีนะครับอย่างเช่น
การได้มาสำเร็จ
อ่า แป้น teleport ครับ อ่า หมวกไทเทเนียม jetpack โล่ครับ อ่า หมวกกำแพงเหล็ก
ตาฉันแล้ว
เยอะแยะมากมายครับ อ่า ที่มันขึ้น สองทับสอง หนึ่งทับหนึ่ง ครับ มันก็จะเหลือศูนย์ทันทีนะครับ
สอง ขโมยสำเร็จ ตาฉันแล้ว
แบบว่ามันจะไม่ให้สามารถใช้งานได้อีกต่อไปครับ
ห้า
อ่า ประมาณนี้เนาะ
ชิโย
อ่า จบ turn แล้ว ตอนนี้
เจ็ด ขโมยสำเร็จ ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมทอยสิบสองไปก่อนนะครับ สวยครับ
สิบสองขโมยสำเร็จ
อ่าขอแปลนยานออกครับเด้งครับ ดึง โอเค อ่า ตอนนี้เรามีโล่สองชั้นแล้วนะครับ
การได้มาสำเร็จ
แล้วก็เราก็จะทอยไปที่ อ่า ขอเปิดไปที่สิบดีกว่าครับ อ่า โอเค เราก็จะ ไปเรียกเขาครับ อ่า ไปเรียกเขาที่เมืองคูณสี่ตรงนั้นนะครับ
เพื่อฟังก์ชันพิเศษ
เรียกเข้ามาครับ เห็นไหมครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า เรียกฝ่ายตรงข้ามมาหาเราครับ เฉพาะภายในแถวเท่านั้นนะครับ อ่า โอ้โห ล้มละลายไปแล้วครับ โดนไปเป็น บี ครับ จังหวะนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลง มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับในตาที่สองครับ เราก็มาเจอกับนาเดียครับ อ่า ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นลิงก์หรือว่าตัวจริงครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นลิงก์ครับ
ยินดีต้อนรับสู่
ดูจากทรงแล้ว
LINE เกมเศรษฐี
ช่วงนี้กำลังระบาดครับ เวอร์ชันที่เป็นลิงก์ โอ้โห พอเปิดมาครับก็ตกแปดไปเลยครับ ลงคุกไป อ่ะ ขอทอยไปที่สิบก่อนนะครับ โอ้โห ออกสิบสองก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ก็ถือว่ายังดี ขอลงมาที่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ อ่า โอเคครับ
การได้มาสำเร็จ
ผมขอวาร์ปมายังเมืองข้างๆตรงนี้ก็แล้วกันครับ อ่า เราจะยังไม่ฆ่าเขาเพราะว่า
ตาฉันแล้ว
เมืองเรายังแพงไม่พอครับ
double สิบสอง
อ่า แปลนยานครับ เด้งครับ ดึงไม่ออกครับ อ่ะ ขอทอยไปที่ห้าก็แล้วกัน โอ้โห ออกสามครับ อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังดีที่ตกพื้นที่ว่างอยู่
การได้มาสำเร็จ
อ่า ลงมาตรงนี้ก็แล้วกันครับ ไปสร้างแลนให้เยอะๆครับ อ่า ให้ครบทุกลายนะ
การได้มาสำเร็จ
สำหรับใครที่เล่นเลนครับ อ่า เล่นดาร์กเลน บอกเลยนะครับว่าต้องพยายามครับ ให้มีแลนด์มาร์คทุกๆลายครับ อ่า ทุกๆลาย
ตาฉันแล้ว
อ่า แล้วก็ขอทอยไปที่สิบสองก็แล้วกันเนาะ โอ้โห ไม่ออกสิบว่ะ เออ ขอแปลยานครับ เด้งครับ ดึง สวยงามครับ อ่า ตอนนี้เราได้ลูกกวาดมาแล้วครับ
การได้มาสำเร็จ ถึงเวลาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ประมาณสี่ลูกครับเมืองก็จะค่อนข้างแพงครับตอนนี้ เรียกเข้ามาครับ จังหวะนี้ เรียกเข้ามา เรียกเข้ามา ยังไงครับ โอ้โห ร่วงไปแล้วครับ ตังค์ไม่พอกู้ครับ โดนไป ห้า บี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับในตานี้นะครับ เราก็เปลี่ยนจากสายล้มมาเล่นสายวิกบ้างเนาะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ่า ก็คือ
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์แลนด์
ดาร์กซิดนะครับ อ่าหลังจากที่เราไปเล่นดาร์กเรนมาแล้ว เราก็จะมาเล่นดาร์กซิดบ้าง อ่า ซึ่งแผนที่ที่ผมมาเล่นในวันนี้ครับ อ่า
สี่
ก็จะเป็น เอ่อแผนที่เหมือนแลนด์ครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อ่า ซึ่งเป็นด่านของเขาเลยครับสำหรับดาร์กซิด อ่า มีหมวกไทเทเนียมครับ มี jetpack โล่ มีโดรนพิทักษ์วิกตอรี่ครับ เอาไว้กันวิก แล้วก็รองเท้าโรโลทาสีครับ อ่า เอาไว้ระบายสีฝ่ายตรงข้ามเนาะ อ่า นี่คือเซตที่ผมจัดมาเล่นในแผนที่เหมือนแลนด์นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ดูดิ เขาพยายามที่จะสร้างแลนด์มาร์กกันผมทุกๆลายครับ กันผมไม่ให้เบิ้ลหกมาครับ อ่า ไม่ให้เบิ้ลสิบไป
สิบสอง
เล่นฉลาดมากครับคนนี้ แต่ผมก็ไม่กลัวครับ อ่า ทำไมถึงไม่กลัว เพราะว่าเขาไม่มีการระบายสีครับ อ่า ซึ่งที่เครื่องรางที่ผมพกมาครับ ก็จะมีรองเท้าโรโลระบายสีมาด้วยครับ อ่า ผมก็จะ อ่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ทอยไปตกไปที่แลนด์มาร์คเขานะครับ เพื่อระบายสีเอาครับ ตอนนี้ให้เขาทอยไปก่อนครับ ยังไงครับลูดูเบล จะตะว้าไปไหน
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
โอ้โห แม่งของเขาออกดีตลอดเลยว่ะ ดูดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
เออเดี๋ยวก็วิ่ง เดี๋ยวก็วับ ออกทุกดอกเลย ดูดิ เขายังได้ทอยอีกนะตอนนี้ turn เดียวนะ ปาไปห้าหกแลนแล้ว
สิบเอ็ด
อะไรจากขนาดนั้นวะ โอ้โห วิ่งอีกแล้วครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ตอนนี้ให้เขาทอยไปก่อนครับ อ่ะ
ขยายสองขั้นสำเร็จ
ตามใจเขาเลยตอนนี้ สร้างไปเลยครับอ่า เดี๋ยวจะไประบายสีเอา
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหยังได้ warp อีกว่ะ ยังได้ warp อีกว่ะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ยังไม่หยุดครับเออ turn เดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สร้างแลนด์มาร์ค
land ครับโอ้โห ยอมครับยอมถ้าเป็นแบบนี้
สิบสอง
turn เดียวปาไปแปด land ครับ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ของออกทุกอย่าง
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองครับ สวยครับ อ่าแล้วก็
สอง
warp ด้วยครับ สวยงามอ่ามาตรงนี้ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า
ตาฉันแล้ว
ขอทอยไปที่ห้ากันแล้วกันเนาะ อ่าเราจะไประบายสีเอา
ห้า
ปึ๊บระบายสีสวยครับ
ไม่นะ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
อ่าเราก็จะ มาเหมือแลนเขาตรงนี้เลยปึ๊บ
สามารถเลือกอาคารที่จะ
อ่าให้ตกเป็นเมืองของเราแบบถาวรเลยนะครับ
merge ได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
ยังไงลูลูเบลจะวางไว้ไหน อ่า
สี่
ทอยไปอะไรวะตรงนั้น
ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้ว
เลดมอนเตอร์ไม่วิ่งครับอ่ะสวยครับจังหวะนี้ทอยสิบสองไปก่อนฮะ อ่ะเดบิลสิบก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่
สิบ
warp โอ้โหไม่ออกเลยครับไม่
ตาฉันแล้ว
warp เลย ทอยสิบสองอีกครั้งหนึ่งได้ไหมได้หรือเปล่า โอเค อ่ะ
สิบสอง
โอเคครับ เรายังได้ warp ครับจังหวะนี้อ่าผมจะใช้เจ็ตหรือยังไงวะยังไม่ใช้ดีกว่าเนาะอ่ะขอ warp มาตรงนี้ก็แล้วกันครับผมจะยังไม่ใช้เจ็ต
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ขอทอยไปที่เจ็ดก็แล้วกัน สวยครับอ่ะ เราจะ merge เมืองนี้เข้ามาก่อนครับ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสามขั้นสำเร็จ
ยังไงครับดูรูเบลจะวางไว้ไหนวางไว้เลยครับอ่ะตามสบาย
สี่
อ่ะจ่ายมาดิครับทอยไปทำไมตรงนั้น
เจ๋งอะ
อ่า
สิบสอง
ตอนนี้เลมอนเตอร์เขาเหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้
สิบ ตาฉันแล้ว
อ่ะผมขอเบิ้ลสองครับ สวยครับอ่ะ
สอง
อ่าจัดตรงนี้ก็แล้วกันครับอ่ะแล้วก็เบิ้ลสิบสองไปครับ
ตาฉันแล้ว
สวยงามอ่า
สิบสอง
แล้วก็ว้ามาลงข้างหน้าเขาตรงนี้นะครับพื้นที่ว่างตรงนี้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ปึ๊บสร้างไว้
ตาฉันแล้ว
อ่า อ่าผมเหลือเจ็ดหนึ่งครั้งใช่ไหมอ่ามีออกเกาะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหแม่งไม่เบิ้ลให้เลยว่ะกะว่าจะเบิ้ลแล้วก็ตกคุกแล้วก็
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
อ่าออกเกาะมาระบายสีเขา ผมจะยังไม่ใช้เจ็ตก็แล้วกันเนาะอ่า ขอลงตรงพื้นที่ว่างตรงนี้ก่อนครับ โอเค อ่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับใช้แม่งไปเลยครับอ่า
ไม่นะ
เขามีตัดการ์ดหรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเจ็ตผมหมดแล้ว
เลือกเมืองที่ต้อง
ขอส่องเขาดูก่อนครับว่าเขามีตัดการ์ดไหม อ่าไม่มีนะ มีไหมโอเคครับไม่มีตัดการ์ดเดี๋ยวผมจะวิ่งไปยังอ่าแลนด์มาร์คของเขาตรงนั้นก็แล้วกันครับปึ๊บ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ใช้การ์ดไปครับ อ่า
ไม่นะ
สวยครับระบายสีออกครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับในตาสุดท้ายนะครับเราก็นำดาร์กซิดนะครับมาเล่นในแผนที่ arena ครับ
ได้เล่นเป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อ่า ซึ่งเซตจี้เครื่องรางที่ผมจัดมาเล่นในวันนี้ครับอ่าก็จะประกอบด้วยครับ อ่ารองเท้าโลโลทาซีครับอ่า dimension ครับ อ่า jetpack โลแล้วก็หมวกไทเทเนียมครับอ่า เดี๋ยวผมขอเปิดไปที่สิบก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค
สิบ
อ่านี่คือเซตฝ่ายตรงข้ามครับเมื่อกี้ โอ้โหแบตก็จะหมดครับ
ตาฉันแล้ว
อ่าขอถอยเบิ้ลสองไปก่อนได้ไหม สวยครับ
double สอง
อ่าขอลงตรงนี้ก็แล้วกันครับ
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเค
ตาฉันแล้ว
อ่าโอ้โหว้าไม่ออกเลย
มาร์ค
ถอยสี่ไป สวยครับ อ่า warp ถอยหลังมาตรงนี้ก็แล้วกันสร้างเมืองคัลเลอร์วิกตอรี่ไว้
สร้างแลนด์มาร์ค
ซึ่งเซตนี้นะครับอ่ามีข้อเสียอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ
สอง
ผมไม่ได้ใส่โดรนพิทักษ์ victory มาครับอ่าไม่มีการวิกแล้วก็ไม่มีการระบายสีนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
สำหรับดาร์คซิดนะครับที่อยู่ในร้านค้าลูกอมดาวตอนนี้ ราคาก็จะอยู่ประมาณ แปดหมื่น ลูกอมดาวครับอ่าถ้าผมจำไม่ผิด อ่าถ้าใครชอบสายลงลีกครับอ่าลงแชมเปี้ยนลีกบ่อยๆอ่าเก็บเพชรคุณก็แลกดาร์คซิดไปเล่นได้เลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าเพราะว่าเป็นการ์ด อันดับต้นๆเลยนะครับอ่าที่เขาชอบเอาลงลีก เล่นได้เกือบทุกด่านเลยสำหรับดาร์คซิด แต่ว่าถ้าใครชอบสายล้มครับอ่าชอบสายล้มชอบสายดันคะแนนอ่าให้ดันคะแนนได้เร็วๆครับอ่า ก็ต้องไปเล่นสายลมครับอย่างอย่างเช่นดาร์กเรนครับอ่าดาร์กเรนที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้เลยครับช่วงต้นคลิปอ่าก็ไปดูได้เนาะ ซึ่งราคาดาร์กเรนครับที่อยู่ในร้านค้าลูกอมดาวก็จะอยู่ประมาณอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ลูกอมดาวครับ อ่าถ้าใครชอบสายล้มแบบจุใจครับอ่าสายดันคะแนนก็ไปเลือกวาเลนไทน์นาโอมิหรือไม่ก็เลือกดาร์ก
สร้างแลนด์มาร์ค
เรนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบสายลงลีกครับอ่าสายจบไวครับสาย victory
สิบสอง
อ่าก็สามารถเลือกดาร์คซิดได้เลยนะครับอ่าซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ยังใช้ดาร์ค ซิดนะครับในการลงลีกครับอ่าเพื่อเก็บเพชร เพราะว่าดาร์คซิดมันพาผมไปถึงลีกเก้าได้หลายครั้งอยู่นะเออ อ่าโอเคตอนนี้โดนค้างไปหนึ่ง step ยังไงครับจะทอยไปไหนต่อ อ่าดีนะที่เขาทอยไม่เบิ้ลครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าโอเคครับ
ตาฉันแล้ว
ถึง turn ผมแล้วครับอ่าถึงตาผมแล้ว เดี๋ยวผมจะลุ้นไปที่สิบสองครับอ่า ลุ้นไประบายสีนะครับ โอเคครับระบายสีออกสวยงามครับโอเค จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับโอเคครับสำหรับการรีวิวในวันนี้เนาะอ่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับช่อง Mangda Channel TV นะครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีบางวันก็อาจจะมีการ live stream สดในบางช่วงเนาะอ่าก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะครับกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าการไลฟ์สดจากช่องของเรานะครับ ขอให้ทุกๆคนครับอ่าโชคดีในการทำอีเวนต์ลูกอมดาวกันแล้วกันเนาะอ่าขอให้โกยลูกอมดาวได้เยอะๆครับอ่า ถ้าคุณต้องการการ์ดไปไหนจี้ไหนก็ขอให้ ปิดในอีเวนต์นี้ก็แล้วกันโอเคไปแล้วสวัสดีครับ